4 วิธีกู้ผิวแก่ก่อนวัยให้กลับมาสวยใสอีกครั้งมีอะไรบ้างมาชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนและนี่คือ Happy Nucha นะครับมาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของความสวยความงามอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากให้นุชามาพูดถึงมากที่สุดเลยก็คือทำยังไงทำให้ผิวของเราเนี่ยที่มันแก่ก่อนวัยหรือว่าบางคนนะครับมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างใบหน้าของเราเนี่ยมันไปก่อนอายุไปแล้วนะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวคล้ำไม่กระจ่างใสและทีเนี้ยยังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนดีหรือว่ามีวิธี secret อะไรไหมที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นได้นะครับวันนี้นะครับนุชาจะมาพูดถึง4หัวข้อสำคัญเลยนะที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสุขภาพดีแล้วก็ไม่แก่ก่อนวัยนะครับมาพูดกันในด้านข้อแรกเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือการที่เราจะต้องใช้ครีมกันแดดทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวของเราเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยละเลยการดูแลผิวของเราโดยการใช้ครีมกันแดดและเราก็กลับมาย้อนดูในประเทศไทยของเราว่าแสงแดดที่เราเผชิญเนี่ยมันทำร้ายผิวของเราขนาดไหนคือออกแดดไปแป๊บเดียวนึงเนี่ยก็แทบจะไหม้แล้วใช่ไหมครับหรือว่าใครที่ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดเรากลับมาเราพบว่าตอนนี้ผิวของเราเนี่ยจากที่มันกระจ่างใสอยู่ดูแลผิวมาเป็นปีเนี่ยผิวของเราเนี่ยมันไปไปแล้ว ดังนั้นนะครับเราจะต้องใช้ครีมกันแดดสม่ำเสมอนุชาแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากผิวกระจ่างใสแบบเร็วๆหรือว่าอยากจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสแบบยาวนานควรที่จะใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF 40-50 ขึ้นไปแต่ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่ายบนใบหน้าก็ใช้ครีมกันแดดที่มันมีค่า SPF 50 ในรูปแบบของเจลหรือว่ารูปแบบของเซรั่มก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมากจนเกินไปนะครับและที่สำคัญหลังจากที่เราทาครีมกันแดดแล้วก็อย่าลืมใช้ครีมบำรุงผิวร่วมด้วยก่อนที่เราจะใช้ครีมกันแดดและใช้กลุ่มที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นวิตามินซี hyaluronic acid หรือว่ากลุ่มวิตามิน B3 วิตามิน B5 หรือว่าสารสกัดจากผลไม้เบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรก็ได้นะครับก็สามารถใช้ในการทาบำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเราได้เพื่อที่จะปกป้องมลภาวะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระต่างๆแล้วก็สามารถช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นวิธีการข้อแรกที่ง่ายๆเลยนะครับที่ทุกคนไม่ค่อยได้ทำกันนะก็ควรที่จะไปทำกันด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสไร้ริ้วรอยไร้ปัญหาผิวที่จะตามมานะครับข้อที่2นะครับเป็นข้อที่นุชาแนะนำส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าวัยที่ทำงานเร่งรีบนะแล้วก็ทานอาหารไม่เพียงพอเราก็ควรที่จะทานอาหารเสริมไปด้วยใช่ไหมครับแต่การที่เราจะเลือกอาหารเสริมที่มันเหมาะกับสภาพผิวของเราหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปดูใน IG Instagram หรือว่า Twitter นะก็จะมีอาหารเสริมปลอมอ่ะคืออาหารเสริมที่มันตามกระแส และทีเนี้ยเขาโฆษณาเวอร์วังจนมากเกินไปและทีเนี้ยเราก็เผลอซื้อมาทานแล้วกลับพบว่ามันไม่ได้ปลอดภัยกับผิวของเราสุขภาพของเราภายในดังนั้นนะคะนุชาแนะนำใครที่จะทานอาหารเสริมควรที่จะเลือกยี่ห้อที่มันได้มาตรฐานและวิตามินที่นุชาจะแนะนำมากที่สุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวนะครับก็คือการทานวิตามินซีที่มีค่า 500 มิลลิกรัมหรือว่า 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะแล้วก็ในรุ่นของ Time Release หรือว่า Beverage ที่เวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยตัวยาในลำไส้เพื่อที่จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยค่อยๆดูดซึมไม่ใช่ว่าทานไปแล้ว 1,000 มิลลิกรัมแล้วขี้ออกมาเลยแล้วก็ฉี่ออกมาเลยแบบนั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ผลนะครับดังนั้นก็เลือกวิตามินซีที่มันได้มาตรฐานยี่ห้อที่นุชาแนะนำนะครับก็คือ Vista Blackmore Pharmanos หรือว่าของอเมริกาหลายๆยี่ห้อเลยพูดไม่หมดมันเยอะมากๆเลยนะครับนุชาก็สลับสับเปลี่ยนตามอารมณ์แล้วก็ตามที่นุชาชอบใจนะครับทุกคนก็สามารถไปเลือกใช้ตามงบประมาณนะครับได้เลยนะครับข้อที่3นะครับเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็คือการที่เรานอน การที่เรานอนเนี่ยส่งผลทำให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงฮอร์โมนแปรปรวนหรือเปล่าใครที่นอนดึกสะสมเรื้อรังเยอะมากๆอย่างเช่นใครที่แบบว่าเล่นเกมออนไลน์ดูหนังสือหรือว่าอ่านซีรีส์หรือว่าอ่านหนังสือการ์ตูนดูซีรีส์เกาหลีอะไรต่างๆเนี่ยดึกเกิน5ทุ่มบางคนตี 1ตี 2พบว่าผิวของเราเนี่ยมันจะล้ำไปกว่าอายุของเราในวัยเดียวกันและที่สำคัญมันจะเกิดปัญหาเรื่องริ้วรอยสิวเรื้อรังหรือว่าผิวของเราเนี่ยรูขุมขนกว้างเกิดขึ้นเพราะว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยไม่สมดุลดังนั้นวันนี้เลยนะครับเราจะต้องนอนก่อน4ทุ่มถ้าจะ late ที่สุดเลยนะครับนุชาแนะนำให้ไม่เกิน5ทุ่มนะเพื่อที่จะทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีแล้วก็มีประสิทธิภาพและไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแก่ก่อนวัยนะครับก็เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยและก็เป็นข้อที่สำคัญที่นุชาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มทำกันในวันนี้เลยนะครับข้อที่4นะครับคือข้อสุดท้ายเลยนะครับถ้าพูดไปแล้วก็จะเหมือนดาราอีกแล้วอ่ะก็จะเหมือนแบบว่าอามัชราภาตอบคำถามแต่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์เราจะมาลองสำรวจว่าในแต่ละวันว่าตอนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะเราทานอาหารแบบไหนอยู่บางคนเนี่ยทานอาหารฟาสต์ฟู้ดแฮมเบอร์เกอร์เบเกอรี่ทานขนมปังที่มันมีแฮมมีชีสทานไส้กรอกทานโรตีทานปาท่องโก๋ทานอาหารที่มันมีไขมันสูงนะครับหรือว่าทานอาหารที่มีความปิ้งย่างแบบตลอดทุกวันอ่ะส่งผลทำให้เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นและยังส่งผลทำให้ผิวของเราเนี่ยแย่ลงไปด้วยดังนั้นวันนี้เลยเราจะต้องกลับมาทบทวนว่า อาหารที่เราทานในแต่ละวันเนี่ยมันทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าและทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราพบว่ามันไม่ดีขึ้นอ่ะเราก็ควรที่จะปรับแล้วก็ทานอาหารกลุ่มที่มันทำให้ผิวเราดีขึ้นอย่างเช่นอาหารประเภทอาหารคลีนข้าวกล้องผักผลไม้อย่างเช่นแก้วมังกรแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่กีวีหรือว่าอาหารที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายหรือว่าอาหารตามฤดูกาลนะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูสุขภาพดีแข็งแรงและส่งผลมายังผิวพรรณของเราเนี่ยทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นสุขภาพดีกระจ่างใสได้ด้วยนะครับก็เป็น4หัวข้อสำคัญนะที่นุชาคิดว่าทุกคนเอาไปใช้แล้วเนี่ยจะมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นกระจ่างใสขึ้นหน้าของเราเนี่ยจากที่แก่ๆเนี่ยจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูกลับมาเด็กขึ้นอีกครั้งนะครับนุชาคิดว่าถ้าใครทำ4ข้อง่ายๆนี้แล้วเนี่ยจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าใครพลาดไปเนี่ยนุชาไม่รับประกันนะว่าทุกคนเนี่ยจะมีผิวที่กระจ่างใสหรือเปล่าอาจจะแก่ลงก็ได้นะโอเคป่ะสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูภายหลังเพราะว่าเดี๋ยวนุชาจะมาทยอยตอบคำถามหรือว่าหยิบยกประเด็นสำคัญนะครับมาพูดกันในคลิปหน้านะครับแล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาปัญหาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับสามารถ inbox มาทาง Facebook Fanpage หรือว่าทาง Line@ ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะทยอยตอบให้ทุกคนนะครับและสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย